The screenplay on your home computer. The presentation at work. Those vacation photos and videos on your phone. The trip itinerary on your tablet. Resumes, recipes, videos. With Google Drive, you can now access your files from wherever you are, even the big ones. Whichever program you're using, just drag and drop. And there are all your files ready to be opened by you and shared with anyone you want. Forget files being too big to email. Just share them with Drive, and everyone has the same file automatically that they can edit together from anywhere. Now all your stuff, work or play, is in one place. Easy to find and easy to share. Google Drive. Keep everything, share anything.
สวัสดีเพื่อนชาว Step Geek ด้วยนะจ๊ะ วันนี้เนี่ยนดุดก็จะมารีวิว oppo find mirror นี่นะจ๊ะแหมต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันเพราะว่านดุดนั้นเพิ่งผ่าตัดเสร็จอีกแล้วฮะและเป็นครั้งสุดท้ายของการผ่าตัดแล้วนะฮะหลังจากนี้ก็คงจะได้เห็นหน้าค่าตากันมากขึ้นนะฮะเอาละฮะมาดูกันดีกว่าว่ามันเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของรูปทรงก่อนเลยนะฮะนี่ก็บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยจริงๆนดุดเล็งจะรีวิวมานานแล้วฮะแต่วันนี้มีโอกาสได้รีวิวก็เลยได้รีวิว นะฮะก็เราน่าจะเป็นฉากรีวิวที่สวยสุดในประเทศไทยแล้วฮะนี่ต้องบอกเลยฮะแสงงดๆงามๆแบบนี้ไม่ธรรมดาฮะ Oppo ทำเครื่องตัวนี้ออกมาได้บางเจี๊ยบมากๆฮะ เยี่ยมยอดมากๆแล้วก็ภาพโดยรวมของเครื่องเนี่ยถือว่าถือแล้วดู โอเคดูมีระดับนะฮะเอาละเรามาพูดถึงเรื่องสเปคกันเลยดีกว่าฮะอย่าพูดพร่ำเพลงให้มันเสียเวลาฮะ CPU Z ฮะตัวเช็ค CPU ของเราเหมือนเดิมนะฮะ ตรงนี้จะเห็นเลยว่า CPU นั้น clock speed ที่ 1.21 GHz ฮะถ้าเกิดทุกคนเห็นเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าคนที่ดู Step Geek มาตลอดเนี่ยดูแค่ตัว clock speed กับตัว Power VR SGX เนี่ยก็พอจะเดาได้แล้วว่านี่คือ Quad Core ของ MTK 6589นั่นเองนะจ๊ะเป็นสเปคเดียวกับ IQX ทุกอย่างเลยฮะ ตั้งแต่CPU RAM นะฮะอะไรต่างๆเนี่ยฮะก็คือ เหมือนกันเลยนะฮะตรงนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่า Oppo นั้นรีดประสิทธิภาพของแอปพลิเคชันออกมาแล้วก็รีดประสิทธิภาพของการใช้งานเรื่องของ 3D ได้ลื่นไหลจนน่าตกใจเลยทีเดียวฮะเอาละขั้นแรกนะฮะเราขอมาดูเรื่องของ internal storage ก่อนดีกว่าว่าเหลือเท่าไหร่ซึ่งอันนี้ปิดไว้ก่อนเลยนะฮะตอนที่เราทำ iMobile เนี่ยจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะ slash เอาไว้ที่ลงแอปไว้ที่ 0.98 นะฮะและแน่นอนว่าตัวนี้ให้เท่ากันเลยฮะอยู่ที่ 0.98 กิกะไบต์ฮะเท่ากันเป๊ะนะฮะแล้วก็ตัว ของ Phone Storage เนี่ยก็ยังให้มาเยอะฮะอยู่ที่เหลือใช้อยู่ที่ 12.49 ฮะตัวนี้เป็น ROM 16 นะฮะเพิ่ม SD card ไม่ได้นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องน่าเศร้าสำหรับใครที่เป็นสาวก SD card เนี่ยนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าคุณต้องผิดหวังแน่นอนฮะถ้าเป็นสาวก SD card จริง SD card เป็นสิ่งที่สำคัญและก็ไม่สำคัญในเวลาเดียวกันนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะใส่หนังเยอะๆดูระยะไกลแล้วก็ เสียดายฮะเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าประสิทธิภาพของ MTK 6589 เนี่ยคือมันประหยัดแบตมากนะฮะเดี๋ยวเราดูเลยฮะตอนนี้มีแบตเตอรี่อยู่ที่ 96% ฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าพอเรารีวิวเสร็จเนี่ยทุกอย่างมันจะเหลือเท่าไหร่นะฮะเอาล่ะงั้นตอนนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าฮะ MTK 6589 สเปคเดียวกับ IQX ฮะแต่เท่าที่ณดุดลองสัมผัสดูเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็น MTK ที่ดูลื่นไหลเหลือเกินนะฮะ มันลื่นจริงๆนะเนี่ย นะฮะ มันลื่นแบบแตะปุ๊บไปแตะปุ๊บไปเลยนะฮะเอาละงั้นเดี๋ยวเราลองมาเปิดเว็บด้วยกันดีกว่าปะ นะฮะ เว็บที่ณดุดจะเข้านะฮะก็คือเว็บเดิมฮะ www.tini.com ฮะ ความเร็วของการโหลดเว็บเนี่ยอยู่ที่อินเทอร์เน็ตด้วยนะฮะไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องจริงๆ CPU ก็มีส่วนแล้วฮะแต่ว่า CPU เดี๋ยวนี้รุ่นสมัยเนี้ยอยู่ที่อินเทอร์เน็ตจะเป็นส่วนใหญ่แล้วล่ะฮะ This page is โอเคครับไม่ฮะเราอ่านภาษาไทยกันดีกว่าฮะนี่ฮะลื่นไหลมาก ลื่นไหลมากและจอสวยจอเนี่ยสวยมากฮะเดี๋ยวให้ณดุดทำให้ดูนะฮะพอเราลากเนี่ยฮะเห็นหมดทุกมุมฮะ ไม่มีแสงวาบมาเลยฮะ แหมต้องบอกว่ามุมนี้นี่สวยจริงๆนะฮะต้องบอกว่า ชอบจริงนะดูไปจัดแสงนี้ได้ไงเนี่ยชอบจริงเลยฮะถ้าเกิดว่า รายการรีวิวมันอาจจะเป็นสีขาวๆใช่ไหมก็ดีนะฮะอันนั้นก็ได้เห็นแสง สวยๆแต่ณดุดว่าณดุดชอบแบบนี้มากกว่าสวยงามมากนะฮะ แหมต้องบอกว่า แต่แปลงมั่งฮะดูอะไรเดิมๆบางทีมันก็น่าเบื่อฮะเอางั้นเรื่องเล่นเว็บผ่านไปนะฮะดูได้อย่างแน่นอน 100% นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันหนึ่งก่อนว่า มันจะสามารถดูวิดีโออยู่บนเว็บอันนี้ได้หรือเปล่าฮะหมายถึงว่าตัวของ เบราว์เซอร์เนี่ยนะฮะเอาละฮะ เดี๋ยวเราหาครับนี่ครับ MV ตลกตลก คลิปขำๆน้องหมาอะไรเนี่ยอ่านไม่ทันฮะกดไปแล้วฮะเร็วเกินฮะอ่านไม่ทัน นะฮะตรงนี้ก็จะมีแปะ YouTube ไว้ฮะก็นัดดูก็จะแตะลงไปตรงนี้เลยครับปึ๊บเขาให้นี่ฮะก็จะเป็นการโอนเข้า YouTube ไปเลยนะฮะก็คือเล่นผ่าน YouTube นั่นเองนะจ๊ะน้องหมาชอบน้ำพุ่งเข้าใส่กันเลยทีเดียวฮะ นี่ฮะ ไหนๆก็มาแล้วฮะเช็คลำโพงเลยแล้วกัน โอ้เสียงมันโคตรดังเลยว่ะมือไปโดนฮะโทษทีฮะ เสียงดังมากฮะเสียงดังมาก สมเป็น Oppo ฮะ Oppo นี่ดังเรื่องเสียงมากนะฮะเสียงเพลงอะไรลำโพงเนี่ยดีๆทั้งนั้นนะฮะ โอ้โหแน่นมาก อุ้ยเสียงดีมากฮะเสียงดีมากเสียงดีมากจริงๆฮะ ต่างจากพวกมือถือแบรนด์จีนที่ใช้ MTK เลยนะฮะแบบต่างกันมากนะฮะคือ Oppo นี่ก็เป็นจากประเทศจีนเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเขาสถาปนาตัวเองเป็น interbrand แล้วฮะ ซึ่งนดุดก็ให้ Oppo อยู่ในเกรดนั้นนะฮะคือ Oppo เป็นแบรนด์จีนที่ดูดีมากคือ อาจจะมีหัวเว่ยที่มันใหญ่มากหรือว่าจะเป็นพวกเสี่ยวหมี่ฮะออกมาแล้วเสี่ยวมี่เนี่ยฮะ มันดูแบบยิ่งใหญ่มากอะไรความรู้สึกแต่ว่าณดุดว่า Oppo ไม่ได้แพ้เลยไม่ได้แพ้ Lenovo ดีไม่ดีดีกว่า Lenovo ด้วยในความรู้สึกของณดุด คือ ยิ่ง Oppo ลงมาจาก MTK แบบนี้นี่น่าสนใจมากครับเพราะว่า นานๆจะมีแบบอย่างที่บอกว่าณดุดมองว่าเป็น interbrand ลงมาทำ CPU แบบเนี้ยณดุดให้ว่ามันคืออะไรที่น่าจับตามองมากๆตั้งแต่เล่นมาตอนแรกมี96ตอนนี้ยังไม่ลงเลยนะฮะเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ยังไม่ลงเราเคยบอกไว้ว่า MTK 6589มันประหยัดแบตมากใช่ไหมฮะมันแล้วมันเหมาะกับหน้าจอ 720p เห็นไหมฮะยังไม่ลงนะฮะเอาล่ะงั้นดูเรื่องต่อไปเลยดีกว่าฮะว่ามีอะไรน่าสนใจอีกนะฮะ ตามสูตรฮะถ้าเป็นแอปพลิเคชันที่ให้มาทั่วไปเนี่ย ของ Oppo เนี่ยก็จะมีเรื่องของวิทยุแน่นอนเพราะว่าตัวนี้เป็น CPU MTK จะมีวิทยุให้อย่างแน่นอนนะฮะ คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องการเล่นเกมกันเลยดีกว่าฮะอย่าเสียเวลาครับเราจะเริ่มเกมที่มันดูเป็นปัญหาก่อนอย่าง Minion Rush นะฮะ Minion Rush เนี่ย ตัวของ IQX เล่นแล้วกระตุกนะฮะมีกระตุกแน่นอนเรามาดูกันดีกว่าว่า Oppo จะสามารถรีดความสามารถของ CPU ตัวนี้ออกมาได้ดีเพียงใดและเป็นการ ไขข้อสงสัยนะฮะว่า ROM ดีๆเนี่ยจะสามารถทำให้ CPU รีดประสิทธิภาพออกมาได้เต็มที่นั้นจริงหรือเปล่านะฮะเอาล่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าไปเลยไป ลื่นฮะ ลื่นมากฮะนี่พูดเลยฮะมันลื่นไหลมาก โอ้โหสุดยอดเลยว่ะ เนี่ยฮะ ต่างจาก MTK ที่เราเคยใช้กันมาฮะ มันเป็น MTK ของ Interbrand ฮะคือ Interbrand เนี่ยไปทำ ROM มารีดประสิทธิภาพของ MTK ได้อย่างสุดยอดมากฮะ เฮ้ยลื่นมากอ่ะโหคนเล่น Minion Rush ด้วย MTK นี่ต้อง ไม่ต้องไปเล่น 480p แล้วฮะถ้ามี 720p แบบ Oppo นี่ก็สบายเลยฮะ เขียน ROM มาดีจริงๆว่ะ เขียน ROM มาดีจริงๆฮะ เขารีดประสิทธิภาพของเรื่องของกราฟิกได้ยอดเยี่ยมมากฮะ เนี่ย สุดยอดเลยฮะสุดยอดเลยฮะ ไม่ได้อวยกันหรอกฮะสุดยอดจริงๆฮะ ใครซื้อไปไม่มีผิดหวังแน่นอนฮะโอ้เจ๋งว่ะ เจ๋งมากๆฮะเจ๋งมากๆไม่แทบจะไม่แหลกเลยฮะน้อยมากฮะ ผิดวิสัยของ MTK เอาตายฮะนี่ก็โง่เองอะฮะ สุดยอดฮะสุดยอดมากนี่เล่นเกมแล้วนะฮะผ่านไปยังเหลือ 95% ฮะอย่าครับอย่ากระพริบตาเรื่องนี้ฮะต่อไปจะเริ่มเกมขับรถบ้างฮะขับรถบ้างเอาเกมอะไรดีเนาะจริงเมื่อวานนดุดลองเล่น Raging Thunder จริง Raging Thunder นี่มันเก่ามากแล้วนะฮะแต่ก็ลองให้ดูรู้แล้วกันนะฮะ ว่าเป็นยังไงวันนี้ลองเกมเยอะหน่อยแล้วกันนะฮะเพราะว่านดุดบอกเลยว่ามันเป็น MTK ที่น่าซื้อไปเล่นเกมโคตรๆฮะ แบตก็ดีจอก็สวยกล้องก็เทพนะฮะแถมยังมาประหยัดแบตอีกต่างหากโอ้โห นี่ไม่ใช่ละ CPU รุ่นนี้เนี่ยนะฮะต้องบอก IQX นี่ใครบอกกินแบตนี่นัดดุดเถียงเลยนะฮะไม่จริงนะฮะเพราะว่า CPU ของ MTK 6589 ที่คู่กับหน้าจอ 720p นี่สุดยอดจริงๆฮะเอาละมาดูกัน นั่นฮะลื่นไป นี่ฮะลื่นไหมฮะ โอ้โดนชนฮะโอ้โดนชนฮะ นิสัยไม่ดีนะฮะขับรถดีๆไม่นั่งมาชนเราฮะ ลื่นชิบเป่งฮะ ลื่นมากฮะลื่นโคตรๆเลยฮะ ที่น่าดุดชนนี่ไม่ใช่อะไรหรอกนะฮะเล่นผ่านจอของกล้องอีกทีนึงนะฮะ ไล่จอกล้องก็เล็กเกินนะฮะ เอาว่าเล่นได้นะฮะเกมนี้เล่นได้ผ่านไปนะฮะสุดยอดจริงว่ะ นะฮะเดี๋ยวปิดโปรแกรมเก่าๆก่อนแล้วกันนะฮะปิดไปฮะปิดไปปิดไปนะฮะปิดไปให้หมด นะฮะ ฟีฟ่า14 เมื่อกี้ยังเปิดค้างไว้ด้วยนะฮะยังลื่นขนาดนี้ฟีฟ่า14 ให้ดูเลยมา โอ้เครื่องมันบางจับกระชับมากฮะเดี๋ยวพอใส่เคสไปนะฮะมันก็จะแบบ ไม่บางเกินไปแบบพอดีมือโหรุ่นนี้มันสุดยอดจริงอะสมแล้วฮะที่อยู่ใน Step Geek Best Choice ของณดุดมาตลอดฮะ ถ้า Step Geek Best Choice ทุกคนสังเกตดีๆนะฮะราคาหมื่นต้นๆเนี่ยณดุดเชียร์ตัวนี้สุดตัวเลยฮะ เยี่ยมจริง คือณดุดเคยเล่นนะฮะแต่ว่าไม่มีโอกาสได้รีวิวสักทีตอนนี้ก็มารีวิวให้ทุกคนเห็นแล้วว่า ทำไมเจ้าตัวนี้ถึงได้อยู่ใน Best Choice ของเรามาตลอดเลยฮะ เอาละฮะ โอเคก็คือ เล่นได้ฮะก็ เล่นของมันได้ฮะดูนะฮะ เล่นได้จริงนะฮะสุดยอดฮะ เปิดเข้ากลางไปฮะ กดยิงฮะ โอ้โหไม่เข้าฮะ ก็ต้องบอกว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่ ถือว่าพอใช้ได้คือเล่นได้ฮะแต่มันอาจจะไม่ได้ลื่นพรืดขนาดนั้น Oppo ทำออกมาดีจริงฮะ คือเขาสามารถรีดประสิทธิภาพของ CPU ออกมาได้แบบ ยอดเยี่ยมมากๆจริงๆฮะ นี่ฮะคือโอเคมันมีหน่วงๆบ้างแหละฮะหน่วงเลยนะฮะแต่ว่า ภาพโดยรวมคือมันน่าจะเป็น MTK ตัวแรกๆที่เล่นได้ดีขนาดนี้นะฮะ นี่ฮะนันดุดเอาฟันเขาวิ่งมาแล้วฮะเอาวิ่งแซงมาเฉยเลยเว้ยยิงหน้าด้านๆเลยฮะเข้าไปแล้วฮะโอ้โห ยิงแบบหน้าด้านๆเลยฮะ โรมาดาวอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ อยู่โมนาโกฮะ ยิงเข้าไปแล้วฮะแหมต้องบอกเลยว่าฟีฟ่า14ยังเล่นได้ฮะ พลิกประวัติของ MTK ไปเลยฮะเล่นได้จริงๆฮะแหมต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาฮะมินิลัชเล่นได้ฟีฟ่า14เล่นได้ฮะโอ้โหไม่รู้จะพูดว่าอะไรอีกฮะ มา Real Racing กันหน่อยมา เอาให้มันตายไปข้างหนึ่งฮะเดี๋ยวเรามาดู Real Racing กันดีกว่ามาก็เกม Real Racing ลองดูแล้วนะฮะเปิดไม่ได้นะฮะไม่รู้ทำไมนี่ลอง restart เครื่องรอบหนึ่งแล้วนะฮะเปิดไม่ได้นะ Real Racing แปลกนะฮะมีแต่เสียงฮะ ดูดิ มีแต่เสียง จอหาย นะ แล้วพอเปิด Real Racing ปุ๊บเครื่องก็เป็นอย่างนี้ไปเลยฮะ ค้างฮะกดอะไรไม่ติดแล้วฮะ คือ back เนี่ยสัมผัสสนองนะฮะว่าสั่น ไปแล้วฮะ พับหน้าจอก็ไม่ได้ฮะ น็อกไปเลยฮะสงสัยเป็นปัญหากับ Real Racing เกมเดียวเนี่ยนะฮะเพราะว่าถ้าที่ดูดใช้มาเนี่ยก็มีปัญหาอะไรนะฮะ Real Racing นี่กลางรีวิวเลยเนี่ยเพิ่งโหลดเสร็จเมื่อกี้ นะ อ่ะก็ให้ดูข้อเสียกันไปนะฮะว่ามันมีจุดบกพร่องบางอย่างละกันเนาะก็ยังไงรอ Oppo มาแก้ ROM เอาล่ะเดี๋ยวดูเรื่องอื่นกันดีกว่าไปเอาละฮะกลับมาเรื่องของเราต่ออย่าเพิ่งยอมแพ้หลังจาก restart ไป 2-3 รอบบ้าบอคอแตกเนี่ยฮะแบตยังเหลือ 94% ฮะ ยังเหลือ 94% เท่าที่อัดมาเนี่ย เท่าที่ดูจากนาฬิกาที่เรารีวิวเนี่ย ประมาณเกือบ20 นาทีที่เราเปิดหน้าจอค้างมาฮะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อฮะโคตรประหยัดแบตเลยฮะ เหลือเชื่อจริงๆฮะ เนาะอ่ะเอาสักเกมฮะ เมื่อกี้ Racing มันอะมันมีปัญหากับไอ เกมเมื่อกี้เกมเดียวนี่แหละฮะ ถ้าใครจะเล่นเกมนั้นก็บายไปแล้วกันฮะแต่ถ้าเกมอื่นให้ลองเล่นๆดูไม่มีปัญหาเลยนะฮะ Select track เอากดอะไรไปแล้วไม่รู้ฮะ เอา Bubble Yard Bubble Yard เอาง่ายๆก่อน อ่าฮะ Press to select car โอเคฮะเลือกรถนะฮะนายดุดเลือก Otis แล้วกันนะฮะ ออกมาทำไมวะเนี่ย นะฮะ มา นายดุดก็ไม่ค่อยเล่นเกมหรอกครับปกตินายดุดก็เล่นแต่ .a ฮะวันหนึ่ง ปิดฮะไม่เอาฮะไม่โฆษณาไม่คุยด้วยฮะ เอาละฮะ เลี้ยวฮะ อ๋อนี่เบรกฮะ อย่างกับรถบังคับสมัยก่อนนะฮะที่เราเล่นกันนี่ฮะเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายฮะ ตายฮะไม่ตายฮะ อ่าฮะ นี่ฮะเล่นได้เป็นอย่างดีฮะทุกคนดูฮะนันดูเล่นไปแล้วฮะ เล่นไม่ยากฮะเกมนี้สนุกดีเหมือนกันนะ ไอ้ชา สไลด์ฮะ ไอ้ยา ไม่ธรรมดาฮะยา นี่ฮะคนมันเก่งฮะ โอ้โห นี่ฮะก็เล่นได้ฮะอย่าไปเล่นให้ดูมากเลยฮะทุกคนอาจจะรำคาญว่าไอ้นี่มันบ่นอะไรของมันฮะฮะผ่านไปแสดงว่าเรื่องเกมไม่ใช่ปัญหานะฮะโดยภาพรวมถือว่าเล่นได้เยอะมากแล้วนะฮะ มาดูเรื่องอื่นดีกว่าว่าที่เด็ดของตัวนี้นั้นมีอะไรบ้างนะฮะ อีกฟีเจอร์หนึ่งนะจ๊ะที่เดี๋ยวนี้ก็แห่กันมาทำหมดแล้วก็คือการดูวิดีโอเป็นอันเล็กๆนะฮะอันเล็กๆก็คือนี้ เราก็กดนี้ เนี่ยฮะ เป็นไงฮะผมก็เล่น เว็บไปได้ท่องเว็บไปอะไรเงี้ยฮะนี่ฮะ จริงนะดูเป็นคนเกลียดคีย์บอร์ดของ Go Keyboard มากเลยนะฮะมันใช้ยากใช่ไหมแต่ บางคนอาจจะใช้ง่ายก็ได้ฮะแต่นดุดไม่ชอบเลยฮะนี่ฮะก็สามารถดูได้ นะฮะ ดูไปนดุดก็เปิดเว็บไปนะฮะ ก็ไม่สามารถย่อได้นะฮะ ย่อไม่ได้ฮะก็ต้องใช้เท่านี้ไปฮะ อ่านข่าวไปดูวิดีโอไปบางคนอยากฟังเพลงไปดูไป ได้หมดฮะ ฮะกลับเป็นใหญ่เหมือนเดิมก็ได้ฮะ ปรับแสงสว่างฮะ ก็ไม่ต้องห่วงฮะ ดูหนัง HD ได้แน่นอนฮะเมื่อกี้เป็นไฟล์ HD นะฮะ ดูหนังได้อย่างแน่นอน 100% นะจ๊ะ ต้องบอกเลยว่าเจ๋งมากๆ อีกหนึ่งฟีเจอร์ฮะที่เราข้ามไปนิดนึงนะฮะลืมไปเลย นั่นก็คือเพลงฮะ อยู่ไหนฮะ Music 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 เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยฮะ นี่ฮะ มาแล้วฮะ คือ Oppo เนี่ยเราเคยได้ยินข่าวมาว่าเขาทำเครื่องเสียงมาก่อนนะฮะ และคราวนี้เนี่ยมันมีระบบฮะที่ชื่อว่า นี่ฮะ นี่ฮะ เห็นกันไหมเดี๋ยวซูมให้ดู นี่เลยฮะ มันน่าจะอ่านว่า Direct มากกว่า ตอนแรกจะนึกว่ามันจะเป็น Direct มันก็ไม่ Direct นะฮะ ตัวนี้เป็นระบบเสียงของ Oppo ฮะที่บอกใส่มาแล้วฟังเพลงเพราะมาก แต่ก็อย่างที่บอกไปว่า เราไม่รู้หรอกว่า มันจะเพราะสำหรับคุณหรือเปล่า คือมันไม่มีใครตอบได้แต่ Oppo เนี่ยเขาดังเรื่องการทำเรื่องเสียงเพลงมากนะครับนั้นก็เชื่อว่ามือถือนี้น่าจะใกล้เคียงกับคำว่า perfect นะฮะ ใช้คำนี้ได้เลยนะฮะ ในราคา 12,000 บาท นี่อาจจะเป็นมือถือที่ perfect ที่สุด จริงๆนะฮะ ใกล้เคียงกับคำว่า perfect มากนะฮะ ถ้ามีข้อเสียก็ไอ้เล่นไอ้เกม Real Racing ไม่ได้นั่นเอง แต่นดุดไม่เล่นอ่ะนดุดไม่เล่นเกมอยู่แล้ว ไม่สนใจฮะ เรื่องอื่นคือสุดยอดมากๆฮะ ก่อนที่เราจะไปเรื่องกล้องนะฮะ ขอไปดูตัวที่เป็นทีเด็ดของตัวนี้ก่อนนะฮะ นั่นก็คือตัวของ gesture ฮะ gesture นี้มันแปลว่าท่าทางฮะ ก็คือ เป็น คล้ายๆกับเขาเรียกอะไรนะ ลักษณะพิเศษเหมือนที่ซัมซุงก็ทำมาพลิกไปพลิกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ มาดูตัวแรกก่อนนะฮะ Flip Mute นะฮะ ตัวนี้ก็คือ คล้ายๆกับเวลามีคนโทรเข้ามาปุ๊บ พอเราพลิกปุ๊บ flip เป็นแปลว่าพลิกฮะ พลิกตึบปุ๊บเนี่ยก็ดับนะฮะ Auto Answer ฮะ ก็คือรับสายทันทีครับ เมื่อคุณเอาโทรศัพท์มาแนบหูฮะ คือมันก็คงจะดูจากเซ็นเซอร์ครับ สมมติโทรศัพท์ดังตีตรีปุ๊บ แนบหูปุ๊บ รับให้เลย ไอ้ย่า ดูเท่ฮะ มันดูฉลาดสมเป็นสมาร์ทโฟนจริงๆนะฮะ ตัวต่อมาฮะเป็น hands free switch นะฮะ ก็คือเป็นการปิด hand free ฮะ เมื่อคุณรับสายเข้าไปใกล้หูก็คือพอแนบหูปุ๊บ ไอตัวลำโพงก็จะดับไปนะฮะนั่นก็ไม่ธรรมดานะฮะ ต่อมาเป็น smart notification นะฮะ ก็คือการแจ้งเตือนพวก miss call แล้วก็ message ที่เราไม่ได้อ่านฮะ โดยการ เขย่าโทรศัพท์ฮะกึกกึกกึกปุ๊บมันก็จะแจ้งเตือนให้ฮะ ต่อมา easy stay ฮะ screen will keep on when I stare at it ก็คือหน้าจอจะไม่วันดับฮะ ถ้าเรายังมองหน้าจออยู่นะฮะ ว่าอย่างนั้นท่านหลับตาดูสิ ดับไหมนะฮะ gesture to answer ฮะ นี่ก็คือโบกมือรับสายฮะ เปิดมันให้หมดฮะ ให้มันเปลืองแบตเล่นฮะ tap to wake อันนี้ double click นะฮะ the screen to brighten up นะฮะ ทำอย่างนี้ฮะ แมะแมะ งึบ ไม่เห็นติดเลยอ่ะติดแล้วฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เหมือน LG G2 ฮะปึ๊บปึ๊บ จริงๆไอ้นี่มันมาก่อน LG G2 อีกนะ นะฮะ จริงๆ พวกสมาร์ทโฟนพวกนี้ฟีเจอร์ต่างๆ มันก็คล้ายๆกันนะฮะเดี๋ยวว่าใครจะใส่อะไรมาเท่านั้นเองนะฮะเอาละก็ปิดไปให้หมดให้มันประหยัดแบตเล่นฮะ เรารีวิวผ่านมาแล้วเกือบครึ่งชั่วโมงฮะ ยังอยู่ที่ 93% ฮะ สุดยอดจริงๆ จะอึดไปไหนฮะ แบตเนี่ย เอาละเรื่องของแคมราบ้างเลยนะฮะ กล้องจะเห็นได้ว่า กล้องนั้นมีความชัดแล้วก็กว้างมากครับ คือโคตรกว้างครับ ยืดมือแบบ กว้างไหมล่ะ สุดยอดอะกว้างมาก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 เลยอะ มุมมองดีมากๆครับ มุมมองกว้างมากๆ เดี๋ยวเรามาดูหน่อยว่าแล้วพอเราพลิกกล้องหลังแล้ว มันมีอะไรให้ดูบ้างนะฮะ เราจะถ่ายจากนี่แล้วกันฮะ iMobile 3GX เนี่ยฮะ วางไว้นี่ นี่ฮะ พอดูส่องไปปุ๊บ จะแดนไม่เห็นอีก หลุดเฟรมกล้องฮะ นี่ฮะ ทัชปุ๊บนะฮะ ก็จะชัดขึ้นนะฮะ ยอดเยี่ยมมากๆครับสำหรับเรื่องของกล้อง ไม่ต้องพูดถึงฟีเจอร์มากมายฮะ พาโนรามาฮะ Sports Beauty Plus นะฮะ ถ่าย Night HDR นะฮะ HDR นี่ก็คือ กำหนดถ่ายเกือบๆย้อนแสงนะครับ แล้วก็มี Sunset Auto Scene แล้วก็ Rewind นะฮะ ทั้งหมดนี้นะฮะ แล้วก็มีคนแจ้งเรามาฮะว่าตอนเราถ่ายวิดีโอเนี่ยนะฮะ อัดสูงสุดที่ถึง Full HD 1080 กันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ และในขณะที่เราอัดวิดีโอเนี่ยเราสามารถ ถ่ายรูปปั๊บเขาให้นี่ฮะ ก็สามารถเก็บแล้วยังถ่ายวิดีโอต่อไปได้ฮะ ก็คล้ายๆกับการทำ snapshot นะฮะ ในระหว่างเราถ่ายวิดีโอนั่นเอง โอ้ ไม่ธรรมดานะฮะ Shutter Sound ฮะ นั่นดูด ก็เสียงแฉะแฉะเมื่อกี้แล้วฮะ แล้วก็ Record Sound ก็รู้อยู่แล้วนะฮะ คราวนี้มาดูบ้างว่าถ้าเป็นกล้องหน้าเนี่ย มันมีฟีเจอร์พวกนี้ให้ใช้หรือเปล่านะฮะ ก็จะเหลือแค่ Beauty Plus แล้วก็ Normal แล้วก็ Rewind เท่านั้นเองนะจ๊ะ ไม่เหลือแล้วนะฮะ ให้ใช้ได้แค่นี้นั่นเองนะจ๊ะ แล้วตัวต่อมาที่มีมาใน Oppo เกือบทุกรุ่นนั้นคือ Lomo Camera นะฮะ Lomo นั้นก็คือ การใช้เอฟเฟกต์ทั้งหมด 4 แบบฮะ โดยเริ่มจากทางซ้ายก่อน Mirror ฮะ Mirror ก็คือแบบนี้ฮะ สองด้านซ้ายขวานะฮะ Fish Eye ทุกคนรู้อยู่แล้วนะฮะ Fish Eye ก็คือที่มันแบบปูดตรงกลางนะฮะ เหมือนตาปลานะฮะ แล้วก็มี Defocus นะฮะ ตัวนี้น่าจะเป็นหน้าชัดหลังเบลอหรือเปล่าฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัว Tunnel ฮะ คล้ายๆติด vignette ตรงกลางรอบๆฮะเป็นสีดำๆนะฮะ ตัวนี้ก็เจ๋งมากๆนะ และแน่นอนว่าพอมาถึงข้างหน้านั้นก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะฮะ ไม่ว่าเป็น Mirror Fish Eye นะฮะ Tunnel หรือว่า Defocus ก็ตามแต่ก็ใช้ได้หมดนะจ๊ะ ก็ต้องบอกเลยว่า Oppo นั้นไม่ธรรมดาฮะ เพราะว่าติดฟีเจอร์มาโคตรเยอะนะฮะ แล้วก็คุ้มจริงฮะ ตัวนี้มันราคาเพียงแค่ 12,000 บาทเท่านั้นนะฮะ 11,900 นะฮะ นี่คุณอย่าแปลกใจว่าทำไมมันถึงมาอยู่ใน StepGeek Best Choice มาตลอดเลยครับ เพราะนี่คือสุดยอด แห่งมือถือฮะ และเรารีวิวไปทั้งหมดประมาณนะฮะ อันนี้คือก่อนตัดต่อนะฮะ ประมาณ 40 นาทีฮะ แบตเตอรี่เหลือ 91% ฮะ เปิดทั้ง 3G Wi-Fi ฮะ ตอนนี้ Wi-Fi ค้างตลอดนะฮะ แล้วก็ ตอนที่ Wi-Fi มันดับก็เปิด 3G ไว้ สุดยอดฮะ เล่นเกมดี แบตโคตรทน จอโคตรสวย กล้องโคตรดี และนี่คือ StepGeek Best Choice ตัวเลือกหมื่นต้นๆที่ดีที่สุด เท่าที่เราเคยใช้มา oppo find mirror ฮะ ขอบคุณมากฮะ oppo find mirror สวัสดีฮะ